โอเคคนดูเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะได้ผลเกลือหรือเปล่าไอ้น้อง สุ่มไปเลย let's go เฮ้ย ร้านคิตตันช็อปเว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการกดผล game pass map Blox Fruits Toilet Tower Defense Anime Defender ส่วนใครเนี่ยเป็นสายสุ่มเนี่ยที่เกลือมาโดยตลอดเนี่ยบอกเลยว่าร้านนี้สุ่มปุ๊บได้ปั๊บครับ การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงงบหลักสิบก็ตึงได้ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย กดเข้าไปกดเข้าไปไอ้น้อง ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go โอเค สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนกันด้วยละกันนะครับ อยู่ผมเองครับ KINGNONKD อยู่กับกระต่ายน้อยนะ สีสันสวยงามนะครับผมใน Blox Fruits นั่นเอง วันนี้เนี่ยพี่เลเวลหนึ่งแต่วันนี้ผมจะทำการมาขอทานเพื่อนผม เอ้าจอยแล้วเหรอเพื่อน love
ไม่จอย
ยังไม่จอยเลยแหละมันขึ้นมาเพื่อน
มันเข้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันอยู่อีกไอดีหรือเปล่า
คน คนมันเต็มเหรอนูเปอร์
อ่ะมาละ
โอเค เอาละวันนี้เราจะทำการมาขโมยผลนูเปอร์แล้วไปฟาร์มนะคุณผู้ชม ไม่ขโมยหรอก แต่ผมจะเขียนชื่อคลิปว่าขโมยไง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนดู เพราะคนดูเป็นเกย์ไง ถ้าเกิดว่าคนดูไม่กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไงนูเปอร์ คลิปนี้นะครับผมไม่ขออะไรมากครับ ขอสักประมาณสองร้อยไลค์ขึ้นไปด้วยละกัน ให้ผมกับเกย์นูบนั่นเอง หรือใครจะพิมพ์ว่ากูเป็นเกย์ก็แล้วแต่มันนะเนาะนูเปอร์ โอเค
เองเป็นเกย์อยู่แล้วปกติ
ปะ ฮะ
ปกติเป็นเกย์อยู่แล้ว
อย่าพูดความจริงเออไม่ใช่เดโอเคคนดูป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยละกัน
<laughs>
let's go ครับ เฮ้ยนูบเมื่อกี้โชว์อะไรอ่ะ ขอดูดิ หลังอ่ะ หลังของแกอ่ะ
อะไร
หืมมีโซ่ด้วยเหรอเย
ของแต่ง
้
ของใส่เฉย
เชื่อเอาดีๆมันมันมันใช้งานไม่ได้เหรอ
แต่ไม่ได้มันเป็นแค่ของเอาไว้แต่งตัวเอาไว้ใช้ข้างนอกก็ได้เล่นหลายแมปอ่ะ
อ๋อคือ คือแอคเหรอ
ใช่แอค
ฮะเดี๋ยวนะมันใช้ได้แมปได้แล้วทำไมมันถือได้วะ
ไม่ไม่อันนี้โซ่ไม่เกี่ยวแค่ไอ้ด้านหลังเฉยๆที่มันเป็นแสงอ่ะ
ไม่ใช่
เอ๊ะอ๋อหมายถึงไอ้เนี่ยนะ
ฉันหมายถึงเคียวของนายเออ อยากเห็น skill ว่ะ
อ๋อเคียว
ยังไม่เคยเห็น skill ของมันเลย ไม่เคยเล่นเกม Blox Fruits นาน เอ้ย
อืมแอคเลย
อะไรวะน่ะ อีกรอบดิ
เนี่ยเพื่อนเองมาเนี่ย
ไม่น่าใช่แล้ว ไก่กาอย่างนี้ โอเคปานูเปอร์ เปิดมานะครับผม ผมก็ได้เป็นด้านของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมได้เผาด้วยโคตรดี ก็คือวันนี้นูเปอร์ไปสุ่มผลหน่อยได้ไหมพาฉันไปไปสุ่มผลด้วยนะ โอเค
อะไร
คือแบบว่านูเปอร์เนี่ย
อะไรมา
เป็นคนแบกผมเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็อย่างหนึ่งรหัสนี้ที่ผมแจกให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับผม อ๋อคือ warp มาเลยไม่ต้องหลอกใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนูบ
<laughs> พิธีอะไรเยอะแยะไม่ต้องหรอก
ไม่เงย ยากว่ะยากว่ะ เดินโคตรไกลแกปกก็บ่มี โอเค
เพื่อนเองเต็มเลยอ่ะดูดิ
มาคนโด ฮะ โอ้โห
เนี่ย
what the fuck คืออะไรวะเนี่ย โอ้ ฉันเหนื่อยแทนเลยว่ะเอ้ย
เฮ้ย
เอาดิผลอะไร
เฮ้ย
เอ้ย ผลอะไรอ่ะเอ้ย
เอ้ยแต่ของดี
ผลไอโอ้ฟาร์มดี โอเค ฉันกินก่อนแล้วกันนะนูเปอร์
ไม่เกลือนะเนี่ย
งำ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 โอเค เรียบร้อย ฉันกินไปแล้วไอ้น้อง มา เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่าคุณผู้ชม warp ไปก่อน มาคนดูผมก็ทำการใส่โค้ดไปนิดหน่อยละกันนะครับผมเพื่อการฟาร์มแบบที่ดี
ไม่ช่วยนะ
นุ่มอย่าทำงานไม่ต้องช่วยกันได้ครับผมชิล
<laughs>
เดี๋ยวเราก็จะลองแบบว่าเฮ้ยมันง่ายอยู่แล้วนะคือเราโชคดีมากเนาะได้ผล
สบายแล้ว
rework ด้วยนะนูเปอร์ใช่ปะมัน rework ไปแล้วเนาะโอเค
ใช่
มามันก็ rework ไปนานมากแล้วว่ะคุณผู้ชม ก็คิดถึงนะดาบเก่าอะ ดาบโง่ๆอะใช่ไหมนูปถ้าจำไม่ผิดนะดาบมันโง่มากใช่ปะอันเก่าอะ
ใช่ป่ะมันจะเป็นแบบเป็นดาบอะ
เป็นหินเป็นดาบเอออย่างนั้นอะแบบแปลกๆหน่อยอะแต่ว่ามันก็เฟี้ยวอะ ก็ทำให้ถึงทุกวันนี้คนเล่น Blox Fruits ก็เยอะเหมือนกันนะ แต่จริงๆอะผมว่าคิดว่าแบบถามหน่อยละกันคนดูคนที่แบบเล่นนานมาแล้วอะยังเล่นแบบนี้อยู่ไหมอะต้องต้องถามเนาะเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าคนดูที่ดูผมอยู่เนี่ยคือเขาไปเล่นเกมอะไรกันแล้วบ้างนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคนดูอ่ะเออเล่นเกมอะไรกันอยู่นะครับคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็อยากรู้ไงเอ้ยเปลี่ยนที่ quest ฟาร์มแล้วนูเปอร์หรือว่าเราไม่เปลี่ยน
เอ๊ะไปก็ได้นะ
ไปเลเวลสิบเองนะ
ตีลิงไงหรือจะตีกอริลลา
โอเค กอริลล่าเท่าไหร่
สิบห้าเป็นตัวข้างหลังอะ
โอเคสิบห้าไปเลย สิบห้าไปเลยอันนี้ ก็เลเวลสิบห้าไปเลยไง
ไปดิ
โอเคมันจะได้แบบคิงคองใช่ไหมคิงคองที่มันตัวเล็กใช่ไหม
ยังยัง เออจะเป็นตัวเล็ก
โอเค ก็น่าจะเร็วอยู่ใช้ skill หน่อย แล้วฉันไม่อัพ skill เลยเหรอวะ อัพก่อนละกันนะ stat อัพของด้านฟุตละกันโอเคคนดูเดี๋ยวเรา ตัดไปตอนที่ผมเนี่ยไปเกาะลิงเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะช้าน้อยน้อง มาแล้วไอ้น้องพี่มาแล้วแกโปะนี้ต้องทำตรงไหนนูเปอร์
กระโปะซื้อได้อะประมาณหมื่นหนึ่ง
ซื้อได้เท่าไหร่ มือหนึ่งโอเคงั้นก็รอก่อนละกันนะเพราะว่าผมยังไม่มีตังค์เหมือนกัน <laughs> ตังค์ยังมีสามพันอยู่เลย แต่มันก็กระโดดได้พอโอเคอะ แล้วแกโปะนี่จำไม่ได้มาซื้อตรงไหนด้วยนูเอาจริงๆเลย
ซื้อที่เกาะหิมะ
เกาะสกายเปียเหรอ อ๋ออ๋อลืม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 
อยากซื้อที่นั่นหมดเลย
โอเคฮาคิเกาะฮาคิการสังเกตเนาะใช่ไหมที่ที่เดียวกันหมดเลย
การสังเกตซื้อข้างบนนู่น
อ๋อมันมีแค่ฮาคิเกาะใช่ไหมล่ะกับกระโดดใช่ไหมแกโปะที่ลุงแรลลี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค จำไม่ค่อยได้เลยนะไม่ได้เล่นนานมากเลยโอเคคนดูเราตีกอริลล่าชิวๆเวลขึ้นง่ายๆโอ้แต่มันมีแค่ยี่สิบนาทีอะแล้วหมาที่ไหนมันเห่าวะได้ยินปะในคลิปอะ
ไม่ไม่
ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะแต่ผมได้ยินว่าคนดูคอมเมนต์กันมาด้วย แต่ผมได้ยินนะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวมันจะเปื่อยเกินไปเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราอยู่เกาะบาร์กี้เลยไหมนูเปอร์งั้นอะหรือว่าเกาะ
ใช่เอาดิ
ตบกอริลล่าสักตัวก่อนแล้วกัน
แป๊บเดียวเอง
มานูเปอร์เฮตีกอริลล่าคิงดีกว่านูเปอร์
เอาดิ โอ้ดิคนเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
นี่ ชิวครับไม่ต้องครับผมคือ
ได้ได้ได้
ชื่อก็บอกแล้วครับ
ยืนดู
KINGNONKD ครับคิงของ Blox Fruits อยู่แล้ว
คิงคองเคดีอ่ะเพื่อนกันตีกันเอง
นั่นไง นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงคิงคองเคดีนี่ไงตายซะไอ้น้อง นูบ
ไอ้น้อง
ทำทำไมอ่ะเพื่อน
<laughs> ตายไส้น้อง
พระเจ้าโอ้ my god โอเคปะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปที่ไหนนูเปอร์
ไปเกาะบักกี้เอ็งมีเท่าไหร่ละเงิน
กับบัก กับบาเกเก้าพันอ่ะ
เออจนจังเลยอ่ะ
ขอขอสักหน่อยไหมขอสักหน่อยไหม
เอาให้มันครบหมื่น
เออขอสักหมื่นแล้วกันนะจะทำแกปโป
จะได้ไปซื้อกระโดด
ใช่ทำแกปโปด้วย
อันนี้เป็นอะไรเดินไปเดินมาสวัสดีเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวละหกสิบบาทอะตัวละหกสิบบาทบานูเปอร์ เชื่อแป๊บหนึ่งนะ
มีแค่หกสิบบาทอะ
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตตีกอริลล่าอีกสักที ปะโถเว้ยแม่งสักแบบอือตัวละหกสิบบาท สักตัวละร้อยได้ไหมอะกอริลล่าตัวละร้อยป่ะนูเปอร์
ไม่รู้เหมือนกันว่าลืมละ
ลองลองลอง
มันจำเงินเลย นี่ใครวะ
อ่าตัวละแปดสิบแปดสิบกว่าบาทอะ โอเค อีกนิดเดียวครับคุณโดเดี๋ยวก็จะไปซื้อแกปโปแล้วก็จะได้กระโดดชิวๆแต่จริงๆอ่ะคือตัวผมเองอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้แกปโปนะเพราะหนึ่งเลย เรา mana เราก็ยังน้อยเนาะนูเปอร์เอาตรงๆ
กระโดดสองทีก็หมดแล้วมั้ง
ใช่ <laughs> รออะไรนู แป๊บเดียวก็จะตายหาแล้วอ่ะ เฮ้ยใครมากวนวะ
จำลองกลายเป็นโรคหอบ
ไอ้นูแม่งกวนเว้ย
ใครไม่รู้เนี่ย
ไอ้นูแม่งกวนเว้ย
อันนี้เพื่อนเองนะเนี่ย
มันตามเองมาหรือเปล่านูเปอร์
อืมตกตกน้ำเลย
<laughs> ตกกับตายเหรอไม่ตายเนี่ย โอเค นิดเดียวปะเดี๋ยวเราไปเกาะ หิมะก่อนแล้วกันปะ
รับแอร์ก่อน
รับอะไรรับยังไม่ได้รับโอเครับแล้ว
เออ
อ๋อคือเมื่อกี้เปิดเปิดเปิดเพื่อฆ่า
ใช่ลงทุนมากเลยฮะ
ลงทุนมากเลย โอเค มา เจ้าเลลี่ขอหน่อยละกันนะแอร์จัมของนายอ่ะโอเค หนุ่มเอาไปแล้วอย่าลืมนะ พูดไปเรื่อยแล้วปะโอเคคนดูผมแม่งแบบจินตนาการไม่ค่อยเก่งนะแบบแต่ก่อนอาจจะโหดกว่านี้แต่ช่วงนี้แม่งพูดไม่ค่อยเก่งว่ะแต่บอกรักหมดใจอ่ะ ป้านูเปอร์ไปเกาะไหนต่อเนี่ยเพื่อน
เฮ้ย ตอนนี้
โอเค เกาะบาเก เก็บกล่องก่อนละกันนะโอเคครับคนดูเกาะนี้ชิวๆครับผม นูเปอร์ครับตีให้มันเหลือร้อยล้านหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวก็น่าจะไปเลยมั้งเนี่ย
ตายเหรอ
เฮ้ยไม่ไปว่ะ
ไม่ตายใช่ไหมสรุปโอเคชิล
ไม่ตายไม่ตาย
มี my friend my G ช่วยอยู่ โอเคเรียบร้อย โอ้อีกสองอีกสองเวล
ขโมยอีกสองตัว
อีกสองเวลผลปีศาจก็จะได้ skill ใหม่แล้ววะนูเปอร์ โอเคสองตัวตรงนี้ อยากพัฒนาด้านของ melee เยอะว่ะไม่รู้สึกว่า mana ไม่หมดเยอะมาก บ่อยมากด้วย เอาจริงคือเราใช้ผลหิมะนี่ไม่ใช่น้ำแข็งนี่ก็คือแบบ เอาจริงเนี่ยคืออัพแค่นิดเดียวก็พอนะนูเปอร์ให้มันแบบสู้ได้ก็พอแล้วก็อัพด้านของ melee เยอะผมว่าน่าจะดีกว่าเพราะว่า mana มันต้องใช้จริงๆเว้ยเกมเนี่ย แม่งแบบ dash ไป dash มาก็เสียแล้วอย่างเงี้ยก็เลยแบบแนะนำแล้วกันเผื่อใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่ๆเนาะแต่ว่าคนเล่นเก่าๆช่ำๆก็น่าจะรู้กันนะครับผมเฮ้ยตัวอะไรเกิดนูเปอร์เอาแม่งไหมน้องเอาแม่งไหม
เฮ้ย <laughs> บอสตรงกลางเกิด ได้ดิ
รอก่อนรอก่อนนูเปอร์รอก่อนขออีกทีเดียว
จะเป็นคนอื่นไปก่อนเหรอ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ขอ ขออีกเซตหนึ่ง โอเคเรียบร้อย skill ใหม่นี่ไง พือน้ำแข็ง
ไปเลยไหม
อีกตัวอีกตัวนูเปอร์แป๊บนึงอีกตัว
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งนะโอเคเรียบร้อยป่ะเดี๋ยวเราไปตรงกลางกันดีกว่าเฮ้ยจ้าเอ๋ตัวเองไอ้ฟันหลอมาแล้วเหรออุ้ย
นี่ไง
มาเด มาเด เข้าไปน้องนูบช่วยหน่อยก็ได้นะเพื่อน
โชว์หน่อยดิ เรียบร้อยเองนะ
ดู ไม่ไหว ดูไม่ไหวนะเว้ยมันฟันเราสองสามทีเราตายแล้ว
ทีเดียวมั้งนะ
โอเครออะไรอ่ะชิกเดียวชิกเดียวตาย
ไประวังนะ
มาเดมาเดมาเดหมุนเด ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเหรอ เฮ
นี่ไงหมุนไหม้
ยทีเดียว เชี่ยมันฆ่าเราทีเดียวตายวะเนี่ย แรงจัดเลยมาเข้ามาน้องไอ้ฟันเหยิน เอ้ยแม่งใช้ skill เว้ย เฮ้ยนูบ
โอ้ย เฮ้ยทีเดียว
โอเคได้นูบ oh my god
ได้ของไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยอะเกลือเลยจังหวะนี้ เลเวลสี่สิบห้าแล้วนูเปอร์
ไปด้านหลังอ่ะเฮ้ยมีคนมาอีกแล้ว
เอาสักเอาสัก ร้อยไหมเอาสักแบบร้อยแล้วค่อยเป็นรัดเวล
อาทิ้งมา
เพราะว่าไม่อยากรัดเวลบ่อยอะน้องชายโอเคสี่สิบห้านี่คือตัวไหนอะนูเปอร์โอ้
ข้างหลังอ่ะ
ห้าสิบห้าโอเคข้างหลังใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวเราไปตีตัวข้างหลังก่อน มามามาไอ้หนู มาใกล้ๆฉัน สวยตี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 อุ้ยเรือ Blox Fruits ใหญ่ขึ้น จากแต่ก่อนมากเลย
มันปรับเยอะปรับทุกลำเลย
ปรับเยอะมากเลยรู้เรืออย่างใหญ่อะคนดู เรือใหญ่มาก มากมากเลยโอเค
เฮ้ยใครมา <laughs>
<laughs> มีมีคนมาจนล้าเหรอ
หน้าเหมือนกันทุกคนเลย
หน้าเหมือนกันทุกคน โอเค มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนูเปอร์
ผลิตจากโรงงานเดียวกัน
เขา เขาน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่า Blox Fruits แม่งแบบต้อนรับผู้เล่นใหม่ตลอดเลยเว้ยใช่ไหม
ใช่
เออว่ะเพราะว่าจริงๆถ้าเป็นผู้เล่นเก่าจริงๆมันควรแต่งตัวถูกไหมถ้าเกิดว่าเออเคยเล่น Blox Fruits มาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เคยเล่น Roblox มาก่อนแล้วกันแต่ว่านี่แบบบางตัวเห็นไหมคนดูเนี่ยคือเขาแบบน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ แบบเพิ่งมาเล่น Roblox เพราะ Blox Fruits เลยบางทีอ่ะ คือมันมันยังมีนะแบบบางคนที่เขาโตๆแล้วอ่ะคือเราไปเจอเว้ยคือเขาเพิ่งมาเล่น Blox Fruits ด้วยมันก็มีเหมือนกันนะนูเปอร์เอาจริงๆแล้วมาดูคลิปพวกเราก็มีคลิปเก่าๆ แล้วเราก็ทำการมาคลิป Blox Fruits ในวันนี้เพื่อคนดูคิดถึง แล้ววันพรุ่งนี้เราไปมิมิมซีไหมนูเปอร์ หรือไม่ละฮะ
มีมีอะไรให้ทำอ่ะ
เฮ้ยเหมือนของ drop วะนูเปอร์ได้ item มาด้วยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหนังอะหนังวัวว่ะนูเปอร์
หนังหรือเปล่า หนังหมา
ตอนนี้เลเวลฮะ พูดอะไรออกไปอ่ะเด็กดูเยอะนะนูเปอร์
เอ้ยผลเกิดอ้นผลเกิด
เอาดีๆไปดีไปดีรออะไรอ่ะเผื่อได้ผลดีกว่านี้
เออผลเกิดไปไหมไปไหม มามาดิ
ไหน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 เองรู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ มีมีมีที่หาผลมานี่ดิ
โอเคไปลุยเลย โอ้โหนูบแม่นเกินที่นี่เลยเหรอ
นี่แหละที่นี่แหละ
โอ้โถ เว้ย
เอ้ย
ไหนไหนก็ไหนไหนนูบผลอะไรโอ้
<laughs> มาดูเอง
ผลอะไร วะ โอ้สปิน เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะไอ้น้องโอเคนูเปอร์เอางี้ดีกว่าเรารัดเวลเลยดีไหม
เอา เอาเลย
เอาเลยเอาดิ รออะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองดูชัก
ได้บอกว่า
จึกหนึ่ง
ไม่ได้หรอกมั้งดูทรงแล้ว
ได้ ไม่ได้ได้ไงอ่ะทุกครั้งมันได้อ่ะ นูบตายเหรอ
เออเออ
ได้เขาเรียกว่าก้าวัดก้าเสี่ยงนิดหน่อยนูเปอร์
ไม่
โอเคเดี๋ยวผมเฮ้ยส่วนส่วนมากมันมันฟาร์มได้ถึงเลเวลเท่าไหร่วะนูเปอร์
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ มาร์ดอะนะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาเดี๋ยวเวลเดี๋ยวตรงนี้รับจนถึงหิมะเลยไหม
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่ใครจะขยันอ่ะ
อืม โอเคไปเอาต่อเอาต่อ
ก็ร้อยกว่าๆเลยมั้ง
มาคนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกันครับจนถึงเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมก็จะอัดให้คนดูได้ดูตอนที่ผมฟาร์มสักเลเวลร้อยห้าสิบแล้วกันเฮ้ยเยอะเกินไปป่ะนูเบอร์
โอ้โหร้อยห้าสิบเลยเหรอ
มันทุกครั้งมันเท่าไหร่นะเก้าสิบป่ะ
มันต้องประมาณนั้นก็ได้อยู่มั้ง
เออเก้าสิบแล้วกันนะคนดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เกาะต่อไปนะครับคุณผู้ชมโอ้รู้สึกว่าแบบได้ผลไอแล้วมันง่ายทุกอย่างเลยนูเปอร์
ใช่ผลโลเกียง่ายหมดแหละ
มันแบบ easy มากอ่ะคุณผู้ชม ดูเดี๋ยวก็คือแบบมันมี bird อะ bird นกอะ bird นกลงไปโอ้ตายโอ้พระเจ้า
<laughs> เบิร์นนก
skill เดียวนะครับผม ตายเลยครับทีนี้ไปเดี๋ยวเราไปเดินไปก่อนที่ที่ที่ไป เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเลเวลผมก็เก้าสิบแล้วนูเปอร์เจออะไรอ่ะ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่หรอกมั้ง
เฮ้ย ไม่น่าใช่ก็บ้าละไอเวเด้
เฮ้ยใช่ มันจะไล่ฆ่าคนนะระวังมันก่อคอเองนะ
ใช่หรอ
เออมันจะไล่ฆ่าคนเว้ยอันเนี้ยมันคือโปรที่มันจะไปรับ quest โลกสาม
ฮะมีเงินด้วยเออ
ใช่
รับ quest โลกสามโดยเฉพาะแล้วกลับมาเนี่ยนะ
เออเองจำ quest ล่าค่าหัวที่แบบรับทีเดียวแล้วขึ้นรัวๆได้ไหม
โอ้ยที่เลเวลเยอะนะโอ้ยคิดถึงนูเปอร์หรือว่าเราโปรดีวะไม่ใช่ละ
เออเอาอย่าดิ
โอเคโอเคโอเคโทษโทษโทษใช่หรอมันทำอย่างนั้นเลยเหรอวะ
เออทำงั้นแหละ
มันอ๋อมันแค่ไปกดรับ quest ตรงนู้นแล้วก็มาตรงนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็มาล่าข้างข้างนี้ตรงนี้แหละ
โอ้โหมันเกรียนจังวะ
มันก็เลยไวไงแป๊บเดียวเวลสองสามร้อยแล้วอ่ะ
โอ้แป๊บเดียวเองอ่ะคิดถึงยุคยุคนั้นนะนูบ เนี่ยคนดูน่าจะคิดถึงเราเหมือนกันนะ
รีบโดนด่าว่าเล่นโปร
ไม่ได้โปรไอ้น้องอ่ะ เออว่ะมีคนด่าเราโปรใช่ไหมเพราะเราโปร
<laughs> เออมันด่าว่าเล่นโปรอะ หิวคอนเทนต์จนต้องเล่นโปรเลยแล้วครับพี่ แม่งเอ้ยโคตรเจ็บเลยอะ
ไม่หรอกไอ้น้อง จริงๆมันคือบั๊กนะแต่ว่าตอนนี้มันแก้ไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครทันยุคนั้นที่แบบว่าพวกผมเนี่ยไปเล่นเลเวลหนึ่งโลกสามมันคือบั๊กเว้ยคนดูมันไม่ได้โปรนะแต่ว่าอันไม่เกี่ยวโปรใช่ไหมนูเปอร์
เออเมื่อกี้โปร
โอเค snowman เลเวลหนึ่งร้อยโอเค
ได้แล้วเหรอ
ยังเลเวลหกอ่าเก้าเก้าหกอยู่แล้ว
มันมี มีคนไปยืนเกาะเองด้วย
โอเค เดี๋ยวเราก็จะฟาร์มนะวันนี้ชิวๆไปเลย มันโชคดีตรงที่เราได้ผลดีด้วยแหละเอาจริงๆอะถ้าเกิดว่าไม่ได้ผลดีพวกผมหยุดตรงนี้แล้ว <laughs> ผลมันดีไง
ไปตั้งแต่เกาะลิงแล้วเนี่ย
เออไปแต่ก่อนลิงแล้วพอแล้วคนดูครับคลิปนี้ไปจบแค่นี้อะ แต่ไม่ไง คลิปนี้เราได้ผลดีไงนูเปอร์มือทองไง โอเค นูเปอร์ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ พี่หนู รับ quest ก่อน คือผลไอซ์มันสบายตรงที่นี่ด้วยคุณผู้ชมครับก็คือ ด้านของโลเกียนะนูเปอร์มันมันมันได้ดี
ประมาณแค่โลกแรกอะ
โลกโลกหลังอะซวยเด
โลกโลกสองไปก็ร้องละ
มันก็
<laughs>
ร้องจริงเพราะว่ามอนก็ตีโหดใช่ไหมแล้วมันก็อึดแล้วมันก็ไม่ได้ทะลุด้วยเพราะเลเวลมันเยอะ
ใช่ บางตัวก็หากี้ไง
ใช่มีฮาคิด้วยหลายอย่างนะครับ มอนโลกสองมีฮาคิด้วยโอ้โหโหดมาก ตัดฮาคิแล้วได้ด้วยอ่ะคนดู โกงเกินเอาละเดี๋ยวฟาร์มก่อนแล้วกัน
ฟ้าผลเดียวอะ
นูเปอร์ตรงนี้ฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่อ่ะ
เวล ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบนะคนดูโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตฟาร์มตรงที่ตรงนี้จนถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบก่อนนะกันนะครับคุณผู้ชม โอเค เอาละคุณผู้ชมไอ้กอริลล่านี้แม่งอ้าปากนานแล้วเอาเลยแล้วกันนูเปอร์ นี่ไง
ระวังนะเอฟ
อ้าปาก
ซี ตัวน้อยเองเดินตามอยู่
เอาอยู่เอาอยู่
<laughs>
<laughs> เอฟซีตัวน้อยเดินมา
อันนี้เอฟ ซี ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่เอ้ย แม่งลื่นเว้ยตรงเนี้ย
ดูดิ เขาเชียร์ดีใจอะเจอคนดังเห็นปะ
เนี่ยทุบเหรอ เอ้ยมา โอเค นูบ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 ใจเย็นๆหน่อยน้อง
อะไรอะไรนิดเดียวชิว
นี่ไงอุ้ยได้ของมาด้วยอ่ะ
หัวยติ
ได้นะเออหัวยติ โอ้โอเคนูเปอร์ปะ เดี๋ยวไปสุ่มผลก่อนไหมนูเปอร์งั้นอ่ะเฮ้ยต้องเลเวลยี่สิบใช่ไหม
ไม่เป็นไรละ
ยัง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 ไปสุ่มผลก่อนไหม
อะไร เอ่อ
เผื่อเผื่อได้เปรียบ
เองมีเงินเท่าไหร่ล่ะ
มีเก้าหมื่นอ่ะ
เฮ้ยเอาดิ
ใช่นะครับมีเก้าหมื่นโอเคคนดูเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะได้ผลเกลือหรือเปล่าไอ้น้อง สุ่มไปเลย let's go เฮ้ยได้ไฟมานูเปอร์
อยากกินเลยกาก
ไม่ต้องใช่ไหมเพราะว่ามันต้องใช้ skill ใช่ไหมล่ะ
เองเองอัพสายผลมาแล้วเองใช้ผลนั่นแหละ
โอเค
เอาไปแจกไหม
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากแจกเว้ย
แต่คนนั้นน่ะนะ
ฉันฉันงกฉันงกไม่เอาอ่ะอุ้ย สงสารแกว่ะฮะ
เออสงสารเลย
แต่แต่ แต่กูเก็บไปแล้วไงนูเปอร์
น่าสงสารนะเนี่ยเรียบร้อยปะ
โอ้ทำร้ายจิตใจเด็กน้อยเกิน
เขาจะได้เลิกเล่นไป
ปะเลเวลร้อยยี่สิบแล้วนูเปอร์
โอเค
ลุยครับลุยก่อนไหนต่อนะ ยังจำได้หมดเลยเนาะนู ก็ทำบ่อยอะใช่ไหมทำบ่อยอะใช่ไหมโอเค
จำได้ดิ <laughs> เล่นจนหลอนหมดละ
โอ้ยแหลกแหลกแหลกนิดหน่อย โอเคเฮ้ยฉันไปซื้อสั่งสติ๊กว่ะ
ที่ซื้อปืน
นูเปอร์ฉันไปซื้ออะไรไม่รู้ไปเรื่อยเลยว่ะ
มันมันต้องไว้ตรงนี้นี่
โอ้โทษทีนุ
เอาที่ซื้อปืน
ซื้อปืนไปเรื่อยโอ้โหนูเปอร์ค่าหัวเยอะมากเลยมาดิ แกงเล่นไม่เอาหรอก
เองตีไปก็ไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่เกาะนี้แล้วนะคุณผู้ชมฮะก็คือเป็นเกาะ ของทหารเรือเราจะเจอหนวดขาวไหมเนี่ยนูเปอร์
ถ้าไม่เกิดก็เจอนะ
อืมอยากวัดอะอยากเหนียว
ขอทีเดียวน่าจะเกิดใหม่
อยากอยากเหนียว โอ้สบายว่ะสบายจัดเลยมีอะไรยากกว่านี้ไหมเนี่ยนุ นี่ไง โน ตีไปครับคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดไม่ลดเลยอ่ะอยากมีเลือดลดอ่ะนุป้า
อะไรนะ
เนี่ยอย่าไอเอ็ดนี่ไงเอ็ดไอมาแล้ว
<laughs>
skill ใหม่ เอ็ดไอไอเอ็ดโอเค
ครบแล้วนี่
ใช่ skill ครบหมดละตอนนี้ก็คนดูถ้าได้รหัสนี้ไปก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ไปล่ำต่อให้พี่หน่อย
เอาได้กันนะครับแป๊บเดียวกลายเป็นไก่ตัน
ใครเป็น ไก่ <laughs> ตันถูกต้อง
<laughs>
แต่ถ้าเกิดว่าใครได้รหัสนี้ไปจริงๆนะผมอยากให้คนดูแบบว่าฟาร์มต่อผมหน่อยละกันแบบเออเดี๋ยวค่อยใช้โปรนะ เพราะว่าหนึ่งเลยครับคุณผู้ชม รหัสนี้ มันมีคุณค่าทางจิตใจผมครับเพราะว่า นูเปอร์ แบก แล้วก็สุ่มผลให้ผม อืมมันมีคุณค่ามากนะนูเปอร์รู้ไหม ทุกไอดีที่คนดูได้ไปอ่ะ
ซึ้งเลยอะ
แต่แต่เคยจำได้นะมีคนแบบแฮกรหัสอะไรสักอย่างอะนูเปอร์จำได้ไหมว่ารหัสไอตู่หรือว่าสักอย่างอะ
ให้ตู
จำไม่ผิดอะถ้าคือเหมือนเหมือนแบบผมเคยทำคลิปเนี่ยแหละคนดูแล้วมันมีคนแฮกรหัสอันไปไว้แล้วรหัสนั้นเติมผลปีศาจด้วย เหมือนเหมือนหลายผลนะนูเปอร์เหมือนเราซื้อหลายๆผลนะเหมือนเราจะดองไว้แบบไม่รู้จำไม่ผิดอ่ะ
อ๋อ เห็นอยู่
ใช่ใช่แล้วแบบ คนเอาไปเฉยเลยนะครับโอเคเอาล่ะนูเปอร์ประมาณนี้แล้วกันเนาะวันนี้เรามาทำคลิปเลเวลหนึ่งแล้วก็มาฟาร์มด้วยตีบอลได้ใช่ไหมเลเวลร้อยสามสิบนะ
ที่บอสได้ ใช่
ก็เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแล้วกันนะคุณผู้ชม นั่นแหละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับก็ขโมยผลนูเปอร์นะเอาง่ายคือมันก็คือสุ่มสุ่มผลฟาร์มเลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันเพราะว่าผมกำลังกลับมาทำด้วย กลับมาทำเลยอ่ะคุณดู แล้วกูจะตายนูเปอร์โอเค มา เลเวลเท่าไหร่ ตอนจบ โอ้โหเสียงสวรรค์นี้แต่อยากได้ยินเสียงตีตีดีตีตีดีตีตีจำได้ไหมนูเปอร์ยุคนั้นอ่ะ
เป็นแบบโปรนะ
<laughs> นึกว่าโปรโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผม bye bye ครับอย่าลืมกดไลค์กันเยอะด้วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆแล้วมาคอมเมนต์ผมด้วย คลิปนี้อาจจะพูดเยอะแบบแปลกๆนะคนดูเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน bye bye จุ๊บๆรักนะเจ้าอ้วน